มาดู หนึ่งจุดเก้า Blupower นะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Blupower ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาทำชุดโปรโมชั่นในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็คือมีแก้ระบบวาล์วแล้วก็ รีแมป กล่องหลัก จูนเต็มที่ตาม limit ที่รถรับได้เทอร์โบที่ทำมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจูนเก็บจูนแก้ครั้งต่อไปไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ย รีแมปกับแก้ระบบวาล์วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกมาฟังก่อนนะครับว่าแก้ระบบวาล์วไปแล้วเสียงเครื่องเป็นยังไงบ้าง มาฟังดูครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ หลังจากแก้ระบบวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหนึ่งอย่างนะครับ รีแมปไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้ที่รีไปก็คือเปิดรอบอยู่ ห้าพันสองร้อย นะครับ เปิดรอบใช้งานอยู่ ห้าพันสองร้อย รอบนี้เปลี่ยนเทอร์โบมาแล้ว ต้องใช้รอบหน่อยนะครับ ถึงรถถึงจะวิ่งดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูนะครับว่าที่ผมรีบไปเปิดรอบ ห้าพันสองร้อย จริงหรือเปล่า เรามาดูนะครับ โอเคนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ารีแมปกับแก้วาล์วที่ผมทำไปเนี่ย เดี๋ยวลองวิ่งดูนะว่ามันจะวิ่งดีแค่ไหน แต่อาจจะลองเต็มหน่อยไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นถนนมันลื่นครับฝนเพิ่งตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวิ่งเป็นยังไงไปครับ โอเคนะครับ แรงแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้นะครับงบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ จูนปลดทุก limit นะครับ หน่วงเกียร์เวลาต่อเกียร์แล้วค่อยของ สองพันยี่สิบ นะครับ จูนให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ